สวัสดีค่ะ เจี๊ยบกิฟฟารีนนะคะ วันนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า แอลซีวิตพลัสเอ นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่ดูแลเกี่ยวกับดวงตาของเรานะคะ
แอลซีวิตพลัสเอ ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของลูทีนและซีแซนทีนนะคะ การทาน แอลซีวิตพลัสเอ 1 แคปซูลจะได้รับลูทีนและซีแซนทีนนะคะ อยู่ที่ 6.3 มิลลิกรัมนะคะ เทียบเท่ากับการทานฟักทอง 8 กรัมนะคะ ผักโขม 50 กรัม แครอท 8 หัว คะน้า 30 กรัมนะคะ
หน้าที่ของลูทีนและซีแซนทีนนะคะ เขาช่วยทำให้ดวงตาแข็งแรงค่ะ ป้องกันประสาทตาเสื่อมได้นะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต้อกระจกด้วยนะคะ บำรุงจอตา แล้วก็ช่วยทำให้เราได้มองเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ หากวันนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากดูแลเกี่ยวกับดวงตานะคะ แนะนำเลยนะคะ แอลซีวิตพลัสเอ ทานเพียงแค่วันละ 1-2 แคปซูลเท่านั้นนะคะ หลังอาหารนะคะ ท่านใดนะที่สนใจนะอยากสั่งซื้อก็ inbox ได้นะคะ 1 กล่อง 30 แคปซูลราคา 580 บาทนะคะวันนี้ใครที่สนใจก็ทักได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจนะคะ กดติดตามไว้นะคะ เจี๊ยบก็จะมีเคล็ดลับ มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการดูแลสายตานะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนมาฝากกันนะคะ วันนี้แนะนำผลิตภัณฑ์ แอลซีวิตพลัสเอ ของกิฟฟารีนแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ